งานเจาะก่อนดัดหรืองานดัดก่อนเจาะจะเลือกอะไรดี ตัดและดัดเลเซอร์มีเรื่องไม่คิดอีกแล้ว ถ้าจะเจาะก่อนดัดโอกาสเสียรูปสูง วัสดุที่ถูกดัดจะถ่ายโอนความร้อนไปสู่รูที่ถูกเจาะไว้ก่อนล่วงหน้า ส่งผลให้เกิดการดึงตัวของวัสดุทำให้รูที่เจาะไว้ก่อนล่วงหน้านั้นเสียสมดุล การดัดก่อนเจาะรูที่ได้นั้นจะมีมาตรฐานกว่า แต่ก็เสียเวลาในที่สุด สุดท้ายก็ต้องมาแก้กรรมด้วยการบริหารเวลา เมื่อต้องการความแม่นยำก็ต้องใช้ robot เลเซอร์มาเจาะหลังจากดัด ซึ่งจะทำให้เสียเวลาลงไป หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เสียเวลาในการ approach มากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องออกแบบ jig ให้ฉลาด ออกแบบ jig fixture จึงต้องเน้นเรื่องของการประหยัดต้นทุน เน้นเรื่องของการประหยัดเวลา และมันอาจจะมีอีกหลายโมเดลที่คุณจะต้องออกแบบ jig fixture เพื่อให้สอดคล้องกับการเจาะหลังดัด และคุณก็ต้อง balance แรงงานคนกับ robot ให้ดีนะครับ เคสนี้เราใช้ jig fixture สอง station มนุษย์ที่ทำงานอยู่กับ robot นั้นเดินสลับสับเปลี่ยนไม่ได้หยุดเลย และต้องมีความแม่นยำสูงด้วยในการวางชิ้นงาน อย่างไรก็ตามวิธีนี้ยังคงต้องพึ่งพาแรงงานและความแม่นยำของคนอยู่ ลองดูกันดีๆว่าในอนาคตหากโมเดลนี้มีการเติบโตและมียอดการผลิตเพิ่มมากขึ้น เราอาจจะต้องใช้ robot เสิร์ฟป้อนงานแทนคุณ เพื่อลดการผิดพลาด ลด error และในที่สุดก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้กับการดัดก่อนเจาะนั่นเอง วันนี้เทคโนโลยีเลเซอร์คัตติ้งกำลังมาแรงในโรงปั๊มโรงดัด เหตุผลง่ายๆ ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีนั้นเป็นเทคโนโลยีใหม่แต่เป็นเทคโนโลยีที่มีราคาจับต้องได้ทำง่ายทำไวซ่อมได้ ในยุคแรงงานฝีมือหายากผู้รู้ผู้ตื่นตลอดเวลาเท่านั้นจึงจะเป็นผู้ที่เบิกบานที่สุด และนี่คือ Sheet Metal Solution Center โดยวงศ์ธนาวุฒิ